สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้ รับมอบกล้าพันธุ์จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันอาจารย์กนกเกตและอองศรีซึ่งได้มาส่งกล้าพันธุ์ให้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดของผมในจำนวน หนึ่งหมื่น ต้นในวันนี้นะครับ ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะนำกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาพักไว้ที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์ของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทในจำนวน หนึ่งหมื่น ต้นเพื่อส่งมอบให้กับเกษตรกรที่จองกล้าพันธุ์ไว้ที่จะรับกล้าพันธุ์ในเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ซึ่งเกษตรกรได้จองกล้าพันธุ์กันไว้แล้วนะครับ ก็จะรับกล้าพันธุ์กันตามจำนวนที่สั่งจอง เราก็จะนำกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่มาพักไว้นี้ เพื่อส่งมอบให้กับเกษตรกรที่จองกล้าพันธุ์กันไว้นะครับ กล้าพันธุ์รุ่นนี้นะครับ เป็นกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ต้นโตแข็งแรงสมบูรณ์มาก กล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมเป็นรุ่นที่หนึ่ง ไม่ใช่รุ่นที่สองที่สามหรือไม่ใช่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน และเราส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ซึ่งเป็นกล้าพันธุ์จากรุ่นที่หนึ่งเท่านั้น นะครับ และผลผลิตที่ออกเราก็จะรับซื้อเฉพาะโกโก้สายพันธุ์รุ่นที่หนึ่งเท่านั้น เราไม่รับ ซื้อโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน รุ่นที่สองที่สาม เพราะว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วกลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของโกโก้ในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกในเรื่องของสายพันธุ์โกโก้เรามีมาตรฐานตรงนี้นะครับ เราจะไม่รับซื้อผลผลิตที่ออกมาจากรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ซึ่งมันกลายพันธุ์ ทำให้คุณภาพไม่ได้คุณภาพไม่ตรงกับความต้องการของตลาดโลก ตลาดสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าการปลูกโกโก้ไม่ใช่พืชทั่วไปที่ออกผลผลิตมาแล้ว แล้วเราจะกินผลผลิตผลสุกได้เลย เราต้องนำผลผลิตเข้าโรงงานแปรรูป และโรงงานแปรรูปนั้นจะต้องมี ความมาตรฐานโรงงานได้มาตรฐานแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วจะต้องได้รับเครื่องหมายอย.เครื่องหมายคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ และผู้บริโภคก็จะปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เราปลูกแบบออร์แกนิก และไม่ปลูกแบบเคมี เพราะว่าตลาดของเราเป็นตลาดบน ตลาดต่างประเทศ ตลาดส่งออก ตลาดต่างประเทศไม่รับเคมีแน่นอน เพราะฉะนั้นตลาดของเรากว้างมากนะครับ ตลาดทางยุโรปก็เช่นทาง อิตาลีฝรั่งเศส ทางเอเชียก็คือพวก ญี่ปุ่น แล้วก็สิงคโปร์ อันนี้เป็นตลาด ในเอเชียของเรา ถ้าตลาดภายในประเทศเราก็มีจำหน่ายให้กับ บุคคลที่ต้องการที่จะนำไปบริโภคนะครับ แล้วก็โรงงานแปรรูปมาร์คลินช็อกโกแลต ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารอาจารย์กนกเกตและอองศรี อยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เข้า รับซื้อผลผลิตเข้าโรงงานเพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไปก็มีนะครับ แต่เราไม่มีร้านค้าจำหน่ายโดยทั่วไปนะครับ และถ้าเราต้องการจะซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็แจ้งจอง เก้าพัน ก็สั่งซื้อได้นะครับที่มาร์คลินฟาร์ม มาร์คลินช็อกโกแลต หรือสั่งจองได้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทย จำกัดในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทย จำกัด แนะนำการปลูกโกโก้ตามคู่มือการปลูก การส่งเสริมการปลูก เทคโนโลยีการปลูกของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรี เรามีองค์ความรู้ เรามีเทคโนโลยี เราได้จากเจ้าของสายพันธุ์ เราไม่ได้มาได้จาก paper เราไม่ได้ไปกด YouTube แล้วเอาความคิดของตนเอง หรือว่าจากบุคคลที่บอกกล่าวเล่าสืบกันมา เพราะฉะนั้นในการปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควร เกษตรกรคิดว่าปลูกแล้วจะได้ผลผลิตเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าจะได้ผลผลิตตามต้องการนั้นอาจจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านในเรื่องของการปลูกผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ ที่จะออกเป็นผลผลิตและรับซื้อคืนนะครับ ก็คือเขาเริ่มติดดอกออกผลและออกผลผลิตในปีที่สองถึงสามของการปลูก หลังปีที่สามแล้วเขาจะออกผลผลิตทุกเดือน อายุการเก็บเกี่ยวของโกโก้จะยาวนาน หกสิบ ปี มีรายได้ทุกเดือน มีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืน อันนี้เป็นเรื่องที่เกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์ เพราะการลงทุนทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินลงทุนทั้งนั้นนะครับ เก้าพัน ที่เราลงทุนไปก็เป็นรายจ่ายที่เราลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกแล้วขายได้รอบสองรอบปีสองปีสามปีแล้วอีก สามสิบ ปี สี่สิบ ปีขายไม่ได้ ผลผลิตที่ออกมาแล้วเราจำหน่ายที่ไหนขายให้ใคร อันนี้ก็เป็นปัญหาในเรื่องของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นต้องศึกษาให้รอบคอบรอบด้าน เพราะว่าโกโก้ให้ผลผลิตยาวนาน ผลสุกของโกโก้ต้องเข้าโรงงานแปรรูปนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปลูกโกโก้ทุกคนปลูกได้นะครับ ปลูกได้ไม่ใช่เรื่องยาก ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เกษตรกรปลูกแล้วจะประสบผลสำเร็จทุกคน เพราะว่าในเรื่องของสายพันธุ์ก็มีความแตกต่างกัน ในเรื่องของคุณภาพของแต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างกัน ในเรื่องโรงงานแปรรูปก็แตกต่างกัน ในเรื่องของตลาดก็แตกต่างกัน ตรงนี้เกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านนะครับ โกโก้พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ต้นละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น เก้าพัน ต้นละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ต้นสูงแข็งแรงสมบูรณ์และออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของมาร์คลินฟาร์ม อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น เราไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ทั่วไปนะครับ ต้นกล้าที่ออกมาเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ ออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมที่อายุไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ปี และกล้าพันธุ์ที่ออกมาอายุไม่ต่ำกว่า หก เดือน บางรุ่นจะออกมาประมาณ ห้าถึงหก เดือน บางรุ่นออกมา หกถึงแปด เดือนนะครับ รุ่นนี้ หกถึงแปด เดือนนะครับ ตอนนี้กล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน แข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับ ต้นใหญ่ต้นโตต้นแข็งแรงมากนะครับ เรามาพักไว้ที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์ของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ ตรงนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้นะครับ ก็ติดต่อประสานงานมาได้ สอบถามข้อมูลกันได้ที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด นะครับ และกล้าพันธุ์ที่เรามาลงในจำนวนหมื่นต้นนะครับ ซึ่งมีเจ้าของแล้วนะครับ เราจะไปส่งประมาณ หกพัน กว่าต้น ก็จะเหลือประมาณ สามถึงสี่พัน ต้นที่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะรับกล้าพันธุ์ก็สามารถแจ้งจองกล้าพันธุ์กันได้นะครับ เราก็จะไปส่งให้ตามที่ พี่น้องเกษตรกรแจ้งมานะครับ ก็เหลือในจำนวน หนึ่งหมื่น ต้นนะครับ เราจะส่งให้กับเกษตรกรที่จองกล้าพันธุ์ไว้แล้วประมาณ หกพัน ต้น ก็จะเหลืออีก สี่พัน ต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยข้อมูลกันได้นะครับ ศึกษาข้อมูลกันได้นะครับ กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรและท่าน ผู้ที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดที่มาช่วยกันขนกล้าพันธุ์ในวันนี้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ